มาต่อกันที่วัดดังในฉะเชิงเทราอีกแห่งหนึ่งจะพามาขอพรพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุของค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เนื้อองค์เป็นสีชมพูความหมายของพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขคือเป็นปางประทานความมีกินมีใช้
ความ
อยู่อย่างสุขสบายอิ่มหนำสำราญ เงินทองไม่ขาดมือ ไม่มีเรื่องให้วุ่นวายใจ และนี่ค่ะเฟิร์นคนเดิม ถวายสินบนให้หนูหูทิพย์ยี่สิบบาท อธิษฐานขอพรไปแล้วสองชั่วโมง นอกจากนี้ภายในวัดยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์ประดิษฐานอยู่ที่นี่อีกมากมาย สายมูชอบตระเวนไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องชอบ นี่ค่ะดอกบัวกลางน้ำที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุวันที่เราไปเนี่ยไม่ใช่วันหยุดนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีคนพลุกพล่าน มาถึงตอนเที่ยงพอดีก็ได้เวลากินกันแล้วค่ะ เดินลงแพกันเลยจ้าคราวนี้ไปรับวิวแม่น้ำบางปะกง บริเวณรอบๆก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยมาคอยกินเศษอาหาร รออาหารไปด้วยดูวิวไปด้วย ก็ได้ไส้ตันทอดกรอบๆโรยด้วยกระเทียมเจียว ตามมาด้วยกุ้งซอสมะขาม แล้วก็ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนที่ได้ความหวานความหอมของมะพร้าวดีมากๆ เมื่อกินจนพุงสวดเราก็จะมาเดินอวดพุงของเราต่อไป มาเดินดูรอบๆบริเวณวัดกันค่ะ มีจุดไหนให้แวะฉันก็แวะ จุดไหนให้ทำบุญฉันก็ทำ พากันไปเอาฤกษ์เอาชัยไปทุกจุด เข้าวัดมาทำบุญมาขอพร ทำแล้วรู้สึกดีต่อตัวเอง ทำแล้วมีกำลังใจไปสู้งาน คนเราอยู่ได้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ากำลังใจ มีความเชื่อในตัวเอง คิดดีทำดีชีวิตนี้จะได้เจอแต่ความสุขค่ะ